ป่านนี้จังหูซึกสูทีเดียวนี่ไป เบิ่งเจ้ามือแรงเจ้าเบิ่งในช่องเจ็ดเด้อบัด
วันนี้ก็จารแหวงออนทัวร์ก็พาท่านผู้ชมนะครับ FC มาท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูผาม่านครับวันนี้ ครับ เป็นที่พักแคมป์นะครับ ค้างแรงครับค้างคืนนะครับสำหรับใครชอบบรรยากาศนะครับ ก็มาพักได้นะ ครับก็ชมบรรยากาศนะครับผม ครับที่พักนะครับ ร้านสวัสดิการนะครับที่นั่งดื่มนะครับ น้ำร้อนน้ำชากาแฟนะครับ ไมโลมันตินครับนะ มาม่าปลากระป๋องครับมีครับ อันนี้ก็เป็นที่พักนะครับ ที่นักท่องเที่ยวได้มาพักค้างแรมกันตรงนี้ ก็บรรยากาศดีนะครับผมนะดู ครับนะเป็นลานหญ้าครับกว้างมากเลย ครับแล้วก็มีคนเดินทางมาตลอดครับผมนะก็ตรงนี้ก็ไม่ใกล้กับไอ้น้ำตกพลายทองนะครับใกล้ๆกัน แล้วก็นี้ก็ไปอาบน้ำตรงน้ำตกพลายทองได้ครับ เย็นสบายดี
เดี๋ยวเอาเตามาให้นะ
สูง บรรยากาศดีๆนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ ก็คงจะต้องหาอะไรกินแซ่บๆนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศเนาะวันนี้นะครับวันนี้ก็มาม่าครับกับขนมตาล ครับกินครับที่อุทยานครับภูผาม่านนะครับบรรยากาศดีๆครับบรรยากาศนะครับ กินไกลหน่อยครับเอาบรรยากาศครับ กินใกล้ไม่ได้บรรยากาศครับผมแค่อิ่มเนาะ ผมอันนี้ครับกินมาม่าครับผม มาม่าครับผมบรรยากาศครับผมอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน กับมาม่าครับผมกล่อง ครับมาม่าแล้วก็ขนมตาลครับขนมตาล ซื้อจากชาวบ้านนะครับเนี่ยน้ำบักน้ำ20 บาทครับกล่องหนึ่ง เยี่ยม น่าอร่อยครับแซ่บครับแซ่บบรรยากาศได้ <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมหมู่เจ้านี่เป็นเด็กน้อยบ้านไหนนี่
บ้านนี้ครับ
บ้านนี้ชื่อบ้านอะไร
บ้านซำผักหนามครับ
ลำพักหนามอำเภอ
อำเภอ
จังหวัด
ขอนแก่น
โอเควันนี้ลุงแหวงมาเลี้ยงขนมเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมเลี้ยงขนมเด็กครับวันนี้ ได้คนละห่อเนาะ โอเคโอเค ครับผมตอนนี้ก็ ผ่านไปเที่ยวน้ำตกเนาะกลับมาก็เห็นขนมวุ้นกะทิขนมตาลแล้วก็ขนมใส่ไส้ครับนะของคุณแม่ค้านี่คนสวยนี่แห่งบ้านซ้ำปักหนาม
ค่ะ
โอ้จะซื้ออุดหนุนจะกล่องอยู่แล้ว <laughs> อันนี้นะ
ค่ะ
ครับกล่องหนึ่งกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละ20
เอากล่องหนึ่งครับไปกินกับกาแฟครับผมนะที่อุทยานนะครับแห่งชาติ
ค่ะ
ครับผมนะได้แล้ว ดูนะครับ
ค่ะ
ผมเรียบร้อยครับผม ครับผมเนี่ยก็ครบทีมแล้วเนาะ
ครับ
เด็กน้อยแก๊งซ้ำผักหนามเนาะได้ขนมอะไรมั่งนี่
ขนมอะไรขนมใส่ไส
อ๋ออันนี้ขนมส้อดไส้เนาะ
อืม
ขนมตาลครับผมนะก็เลี้ยงขนมเด็กผมขอบคุณครับขอบคุณอีกทีหนึ่ง
ขนมตาล ขอบคุณค่ะ
นะครับผมขอบคุณรอบสองนะครับผม ครับผมทางลงครับน้ำตกพายทอง ก็จะมองเห็นนะครับน้ำตกครับนักท่องเที่ยว ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกพายทองนะครับผมในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับภูผาม่านครับบ้านซำผักหนามนะครับแถวนี้แหละ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมน้ำเล่นน้ำกันนะครับนะ หลายคนหลายท่านเลยจ้ะ ครับนะครับชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับวันนี้ครับฝนตกน้ำตกครับพายทอง น้ำตกครับแบบชิดใกล้ใกล้ชิด เย็นสบายครับผม ผมสำหรับการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับวันนี้นะครับนะแล้วก็เที่ยวน้ำตกพายทองครับก็คงจะจบแต่เพียงแค่นี้ โชคดีมีความสุขเจริญมากนะครับผมสวัสดีครับ